วันนี้ครับสวัสดีตอนเช้าเพราะว่าวันนี้ตาเปียกจะไปไถนาเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวออกหมดแล้วเริ่มทํานาครั้งที่สามแล้วครับดูแกมาถอดแบตเตอรี่อยู่น่ครับเพื่อที่จะเอามาใส่รถไถคันนี้แล้วก็จะเปลี่ยนผานตรงนี้จะเอาผานไถใส่ครับทางอ่อนก็มาช่วย ตะเปียกเห็นไหมครับจะเปียกแกก็ถอดน็อตแบตเตอรี่มันเห็นหต้องเอาย้ายแบตเตอรี่อันนี้มาใส่รถไถคันนี้แล้วก็ติดเครื่องแล้วก็เปลี่ยนฐานอันนี้ครับนี่เปลี่ยนฐานไถนั่นเห็นไหมแกถือแบตเตอรี่มาแล้วครับคนเป็นชาวนาเนี่ยมันลําบากอย่างนี้นะครับลําบากหลายด้วยนี่เห็นไหม ถอดแบตจากรถปิกอัพแล้วก็เอามาใส่รถไถคูบุต้าถ้าใครมีก็บริจาคให้บ้างสักสองสามลูกโดยเฉพาะบึงการนะครับบริจาคแบตเตอรี่อีกสองลูกพอดีครับทีนี้เราก็ดูแต่เก็่กกเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับเห็นไหมครับแกจะเอารถไถไปไถนารับจ้างไล่ละ700บาท ปีหนึ่งก็ได้สักสองไล่สามไร่ก็ยังดีหรือว่าสิบไร่ขึ้นไปก็ยิ่งจะได้เงินเยอะดีกว่าพวกขายยางพาราอีกอยู่แถวบึงการครับคอยมาเอาแต่ข้าวไปกินแล้วก็ไม่ไม่เอาแบตเตอรี่มาให้น่าจะเปียกนะครับอันนี้เกิดช่างอ่อนแล้วครับเนี่ยช่วยตาเปียกทำรถไถหนี่รถไถคูบุต้าอย่างดีเลยครับครับ ซ่อมใหญ่เลยแกก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับใส่แบตเตอรี่เสร็จเดี๋ยวแกก็จะติดเครื่องให้ดูกดลงปับ๊บนี่เดี๋ยวแกก็จะติดเครื่องให้ดูละปุ๊บนี่เดินขึ้นเครื่องละแล้วรถมันก็จะติดง่าย ันนี้เป็นว่างงานก็ต้องทําอย่างนี้แหละครับชาวนานี่มีความลําบากลําบนมากเพราะว่าเขาปรับคลรมอปรับรัฐบาลเราก็ต้องปรับพื้นนาปรับที่นาทามาหากินส่วนที่จะได้ค่าน้ํามันก็เราก็จะเตรียมรองเงินดิจิตอลนี่แหละเอาไปซื้อน้ํามันมาใส่รถไถเพื่อจะไปทนานาต่อเพื่อจะได้เป็นเงินหมื่นมาเป็นสองหมื่นสามหมื่นครับชาวนา,นานเขาก็ลําบาก ครับผมวิธีทำรถให้ติดตอนเช้ามันทำยากครับต้องมีการเตรียมการอะไรหลายอย่างอุปกรณ์ล้อหน้าหลุดบางผ่านหน้าหลุดบังเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือคนที่เป็นเจ้าของรถไถนี่ก็ต้องลำบากต้องรอบครอบ ดูวิธีสตาร์ทของแกนะครับเอาเอาเอาเหล็กนี่ครับวิธีอม โวิทแทนโวิทรถไาครับตอนนี้รถสายติดแล้วครับกำลังจะเอาออกมานี่แหละครับแกก็เตรียมของเตรียมอะไรออกหมดแล้วแล้วก็ขึ้นขับ หางยกหัวมันยหวไออกไปแล้วครับเพื่อที่จะไปเอาหางออกครับครับผมถ่ายทำให้ดูแค่นี้แหละครับขอบคุณครับวัสดีครับช่างอ้นครับครับวัสดีครับชางเน็ตครับ